สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวรดาผ้าคามนะคะ วันนี้วรดาผ้าคามก็อยู่ที่ร้านปกตินะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาก็มีสินค้านำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆนะคะ และวันนี้วรดาก็จะมารีวิวสินค้าในร้านและตลาดให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ วันเสาร์เศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ อืดๆในตลาดก็ไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ หากท่านใด ที่ท่านอยากได้สินค้าในช่องวรดาผ้าคามก็เข้ามานะคะ หรือหากท่านใดท่านใดอยากมาเที่ยวสกลนครก็โอเคเชิญได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะแต่หากแวะอยากแวะเวียนมาหาเยี่ยมร้านวรดาผ้าคามก็ เปิดหกโมงถึงเที่ยงนะคะ ท่านจะได้พบร้านวรดาผ้าคามแน่นอน ถ้าท่านมาตอนบ่ายไม่ได้พบนะคะ เพราะวรดาขายครึ่งวันแค่นั้นเอง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้เราก็มีงานกาชาดนะคะ หากท่านต้องการเข้ามาดูมาชมมาเที่ยวก็เชิญได้นะคะ สินค้าก็มีหลายหลากหลายหลายแบบ แต่คนต่างจังหวัดก็มาขายนะคะ คนในเมืองก็ขายนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมได้นะคะ เดี๋ยวชมสินค้าในร้านของวรดานะคะ มีนำเสนอให้ท่านชิวๆนะคะ สบายๆนะคะ บางท่านบอกว่าทำไมต้องใช้ไม้ชี้ไม่ยกขึ้น อันนี้ก็เป็นการรีวิวภายในร้านนะคะ ถ้าท่านอยากได้สินค้าท่านต้องดูรีวิวให้ชัดเจนนะคะ อันนี้มันเป็นเวลาเรารีวิวทั่วไปเราจะชี้นะคะ ถ้าไม่ชี้เราไม่สามารถจะรู้ว่าได้ว่าชิ้นไหนนะคะขอผ้าชุดนะคะ สวย ตัวนี้วรดาจัดโปรช่วงนี้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เสื้ออก สี่สิบ สปรายนะคะ เอว สามสิบสอง นะคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ วรดารีวิวนะคะ ตอนนี้ท่านสนใจทักได้นะคะ แล้วก็มากระโปรงในหุ่นนี้นะคะ กระโปรงในหุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ วรดาก็จัดโปรอยู่เพียง เก้าร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ เพราะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ เนี่ย อันนี้สองตัวนี้คือลูกค้ารับไปแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊กมากนะคะ จัดให้แล้วนะคะ สองตัวนี้ วรดารีวิวไปเมื่อคืนนี้นะคะ ลูกค้ารับไปแล้วสองตัวนี้นะคะ โอนเงินเรียบร้อยนะคะ อย่างที่เรามีคือผ้าคลุมไหล่นี่ก็สวยสวยทุกผืนนะคะ วรดาจัดโปรเพียงผืนละห้าร้อยแปดสิบนะคะ ในตัวนี้นะคะ สวยนะคะ แต่ข้างล่างนี้เป็นผ้าชุดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านอยากได้ผ้าชุดสีเทาสวยงามมาก อันนี้เป็นผ้าชุดสีเทานะคะ ผ้าชุดสีเทานะคะ ผ้าชุดสีเทานี้คือ ผ้าสีสองเมตร ผ้าลายสองเมตรเป็นสี่เมตรนะคะ ตัวนี้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านสนใจท่านอยากได้ทักมาเลยนะคะ สวยแม้แต่ชุดนี้นะคะ อันนี้วรดาตัดให้เพื่อนนะคะ เพื่อนอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ นี่เธอเอาไปแล้วหนึ่งชุดเธอชอบมากนะคะก็เลยตัดให้เธออีกนะคะอันนี้ในราคาย่อมเยานะคะในราคาย่อมเยาพร้อมขายปกติตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เราขายกันให้พิเศษเสร็จเพียงเก้าร้อยบาทนะคะชุดนี้ชุดนี้เป็นผ้าคามแท้นะคะคามแท้เลยนะคะของสกลนครเก้าร้อยบาทหากท่านใดสนใจอยากซื้ออยากได้ก็โอเคนะคะวรดาตัดเก้าร้อยบาทนะคะเหมือนกันนะคะถ้าท่านอยากได้ผ้ารุ่นนี้ตัดก็ได้นะคะเก้าร้อยบาทนะคะ เราจะมีผ้าหลายอย่างอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นผ้าเบี่ยงนะคะวรดาจัดโปรตอนนี้เพียงสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจทักเลยนะคะอันนี้เรียกว่าผ้าเบี่ยงนะคะที่วรดานี่นะคะผ้าเบี่ยงนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะผ้าเบี่ยงสองร้อยห้าสิบยาวนะคะยาวท่านดูดีๆนะคะยาวนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะวรดาจะเอาเป็นเซตอันนี้เป็นของดอนกอยนะคะของดอนกอยราคาห้าร้อยแปดสิบเป็นของดอนกอยดอนกอยจะแตกต่างกับตัวอื่นคือยกช่อยกดอกนะคะลายลูกแก้วแต่ลูกแก้วตัวนี้จะเป็นเส้นใหญ่เนาะแต่ตอนนี้เหลืออยู่ผืนเดียวห้าร้อยแปดสิบเราจะมาเนี่ยค่ะนะคะอันนี้เป็น สีตะกอทั่วไปนะคะตรงนี้สีตะกอทั่วไปแต่จัดโปรอยู่ห้าร้อยแปดสิบสีสวยอันนี้ เรียกกันว่าเป็นสีพาสเทลเนาะสวยค่ะ นี่ค่ะเราจะลงมามุมนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะมุมนี้นะคะห้าร้อยแปดสิบเช่นกันหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะพื้นใหญ่นะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบนะคะพร้อมกล่องนะคะถ้ามีกล่องอย่างนี้นะคะนะคะแต่เราจัดโปรให้ท่านพร้อมกล่องเพียงหกร้อยอันนี้เป็นกล่องผ้าคลุมไหล่นะเอาผ้าพันคอนะคะสองยี่สิบบาทนะคะหากท่านอยากได้ทักมาเลยนะคะ อย่างนี้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นผ้านะคะอันนี้เป็นผ้านะคะอันนี้เป็นผ้าพันคอเล็กลายหมี่สามร้อยห้าสิบเรายังจัดโปรตอนนี้ยังคงเหลืออยู่แค่สองผืนหนึ่งผืนตัวนี้นะคะ ผืนที่สองคือตัวนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบตัวนี้จะเป็นสีตะกอเช่นกันแต่เราจัดโปรเพียงสองร้อยสามสิบช่วงนี้จัดโปรผ้านิ่มผ้าสีตะกอนะคะตัวนี้ก็เช่นกันนะคะมีหลายลายหลากหลายในนี้นะคะหากท่านต้องการทักมาเลยนะคะ แล้วก็มาตัวนี้เป็นผืนใหญ่นะคะหากท่านต้องการห้าร้อยแปดสิบนะคะ ถ้าท่านอยากดูผืนใหญ่ๆผืนงามๆเต็มผืนให้ท่านเข้าไปดูในคลิปที่เรารีวิวเต็มผืนนะคะอันนี้เรารีวิวรวมหน้าร้านนะคะให้ท่านดูแต่ละคลิปพิจารณาญาณด้วยตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะแต่ตัวนี้วรดาแนะนำให้ท่านเลยนะคะอันนี้ห้าร้อยแต่ตัวนี้ห้าร้อยคือเป็นผ้าสองตะกอนะคะคำว่าสองตะกอคือผ้า อาริมเครือตัวหนึ่งจะเป็นเครือด้ายตัวหนึ่งจะเป็นเครือคามนะคะมันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งคือตัวนี้เนื้อแน่นนะคะ แล้วเรามากระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมคะมีเยอะนะคะกระเป๋าวรดางวดนี้มามีเยอะแต่ขายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ กระเป๋าซิปสั้นตัวนี้นะคะวรดาขายหน้าร้านร้อยสิบบาทนะคะ แต่วรดาขายในหน้าไลฟ์เพียงหนึ่งร้อยบาทท่านใดสนใจนะคะ นี่สองซิปนะคะขายหน้าร้านร้อยเก้าเก้าเราจัดโปรเพียงร้อยหกสิบบาทมีหลายลายหลายแบบนะคะกระเป๋าเรียงแถวอยู่นี้ใช่หมดนะคะกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นสองซิปนะคะราคาสามร้อยเก้าสิบเราจัดโปรอยู่นะคะตัวนี้เพียงสองร้อยแปดสิบเท่านั้นท่านใดสนใจทักมานะคะก็เป็นกระเป๋าพวงกุญแจนี่ก็มีนะคะ กระเป๋าพวงกุญแจตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะตัวนี้ใบละสี่สิบบาทนะคะ ใบละสี่สิบบาทเพิ่งตัดมาสวยค่ะท่านใดสนใจทักมานะคะใบละสี่สิบบาทแต่ตัวนี้เป็นปกติที่เราเคยขายจากใบละเจ็ดสิบ สามใบสองร้อยแต่ตอนนี้เราจัดโปรนะคะใบละห้าสิบเก้าบาทนะคะห้าสิบเก้าบาทแต่ยกไลฟ์เราเพียงห้าสิบห้าบาทท่านใดสนใจทักมานะคะ เห็นไหมคะใบใหญ่นะคะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะเราจัดในไลฟ์เราเพียงห้าสิบห้าบาทท่านใดสนใจทักมานะคะอันนี้เป็นจุกผมนะคะจุกผมสวยนะคะสี่สิบบาทเช่นกันนะคะหากท่านใดสนใจอันนี้เป็นกุญแจผ้าคามนะคะกุญแจผ้าคามสวยนะคะนี่ค่ะกุญแจผ้าคามน่ารักนะคะใส่เบาเวลาเราใส่รถมันมันกระเทาะกระแทะนะคะตัวนี้สวย แล้วก็มีผ้านี้ด้วยนะคะผ้าขาวเมชีนะคะผืนใหญ่ผืนเล็กช่วงนี้วรดาจัดโปรผืนใหญ่สองร้อยเก้าสิบผืนเล็กสองร้อยนะคะท่านใดสนใจทักมาเนาะสินค้าเรามีนะคะอันนี้เป็นผ้ามัดย้อมนะคะมัดย้อม จากราคาสองเก้าเก้าเราจัดโปรเพียงสองร้อยท่านใดสนใจทักมานะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายกางเกงนะคะกางเกงนี้นะคะวรดาขายหน้าร้านพันหกนะคะตัวนี้พันหก พันหกแต่เราจัดหน้าไลฟ์เราพันหนึ่งร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมานะคะมีหลายลายนะคะสินค้าของเรา กระโปรงตัวนี้นะคะเราจัดโปรเพียง หนึ่งพัน บาทเอวสามสิบนะคะตัวนี้สวยนะคะ แล้วมาตัวนี้เป็นเอวสม็อกนะคะเอวสม็อก เอวสม็อกเลยนะคะตัวนี้แต่เราจัดโปรเพียงเก้าร้อยบาทท่านใดสนใจทักมานะคะเพราะลูกค้าของวรดาใส่หลายคนใส่ดีใส่สบายแล้วยังมีเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้ปกติผ้าคามผ้านิ่มสีตะกอขายตัวหนึ่งสี่เก้าเก้าเราจัดโปรอยู่นะคะตอนนี้เพียงสามร้อยยี่สิบบาทเนาะ เนี่ยค่ะสามร้อยยี่สิบบาทอกสี่สิบอกสี่สองอกสี่สี่นะคะท่านสนใจอกไหนนะคะแต่เรียนท่านเลยนะคะตอนนี้อกสี่สี่หมดนี่สามแปดสี่สิบสี่สองมีอยู่สามเบอร์นะคะสินค้าของเรานะคะมีอยู่สามเบอร์เนาะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะแล้วก็เป็นผ้าชุดเนาะ ผ้าชุดของเราเนี่ยเนี่ยค่ะสวยค่ะอันนี้เป็นผ้าเศรษฐกรนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตร สีสองเมตร ลายสองเมตร พันสามห้าร้อยเก้าสิบนะคะ นี่สวยลายงามนะคะ ลายงามแท้แน่นอนเลยนะคะ ลายนี้เพียงมีลายพิเศษคือลายนกยุงตัวนี้นะคะ ผ้าชุดจากราคา สองพัน นะคะ เราจัดแค่ พันสี่ร้อย นะคะ ลายนกยุง พันสี่ร้อย บาทนะคะ นะคะ จัดโปร แล้วก็มาเป็นผืนนะคะ ผลผืนพวกนี้นะคะ เป็นผืนพวกนี้นะคะหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ลายหมีใหญ่ราคาเต็มผืนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เราจัดโปรตอนนี้ผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ทั้งหมดเลย หากท่านใดสนใจทักมานะคะ แล้วก็เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้ ผ้าดักแด้ตัวนี้จริงๆผืนหนึ่งเจ็ดร้อยบาท แต่วรดาจัดโปรอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ จัดโปรให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้นะคะห้าร้อยเก้าสิบท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ เห็นไหมคะ มีแต่ลายสวยๆงามๆนะคะ เห็นไหมคะห้าร้อยเก้าสิบท่านใดสนใจทักมานะคะ ตัวนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้เป็นผ้าผืนทั้งหมดนะคะ แบบนี้เป็นผืนนะคะ สินค้าเพิ่งมานะคะ ตัวนี้พิเศษเป็นผ้าพื้นนะคะ มีคุณแม่ท่านอยากได้มาก ท่านบอกว่าตังค์ไม่พอวรดาตัดผืนหนึ่งไปให้ท่าน แต่เหลือสีส้มนี้สวยมากนะคะ อันนี้วรดาจัดโปรเพียงห้าร้อยนะคะ ตกเม็ดละสองร้อยห้าสิบ ตัดเสื้อจิตรดาตัดเสื้อทั่วไปสวยนะคะในนี้มีสองเม็ดนะคะห้าร้อยบาท ตัวนี้พื้นเดียวห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ พื้นเดียวนะคะ พื้นเดียว พื้นเดียวนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ยกเว้นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เจ็ดเก้า เจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะเป็นสีตะโกนะคะ เราจัดโปรให้ท่านทุกอย่างค่ะ ท่านสนใจอะไรทักมานะคะ พวกเป็นชุดนะคะ เป็นเสื้อคลุมแล้วก็มีเห็นไหมคะ เสื้อคลุมที่ตัดมาใหม่นะคะ วรดาจัดโปรเลยนะคะ เพียงพันสองร้อยบาทนะคะ จัดโปรพันสองร้อยบาทนะคะ แต่ตัวนี้นะคะไม่ซับกาวนะคะ ใส่ดีดีวรดาใส่ตลอด วรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ตัวละหนึ่งพันบาทนะคะ อันนี้ค่ะ ไม่อัดกาวจัดโปรเลยนะคะ หนึ่งพันบาทนะคะ นี่สวย อันนี้ไม่อัดกาวแต่พันสองเพราะตัวนี้เป็นผ้าถัก ถักเรียบร้อย อันนี้นะคะ อันนี้จัดโปรนะคะพันสองเพราะว่าเป็นเสื้อคลุมอัดกาวนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาอันนี้เราก็มีนะคะ อันนี้เป็นมัดย้อมนะคะ มัดย้อมวรดาจัดโปรสามร้อยห้าสิบราคาสี่เก้าเก้านะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ใส่ดีค่ะ ยาวใส่สบายนะคะ ตัวละสามร้อยห้าสิบมาเป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงเรามีนะคะนี่ค่ะวรดายกไหลไปเพียงตัวละสองร้อยบาท กระโปรงและกางเกงนะคะ กางเกงสองร้อยกระโปรงยาวนี่นะคะสามร้อยนะคะ ท่านสนใจอันไหนมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ท่านสนใจทับอันนี้เป็นเสื้อผ้าคาม แต่ตัวนี้เป็นเสื้อ เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ ใส่ดีราคาสามเก้าเก้าวรดาจัดโปรเพียงสองร้อยเก้าสิบนะคะ เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะคะ มีสวยทุกเบอร์ทุกอันท่านสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปโลผ้าคามนะคะ อันนี้เป็นหม้อห้อมนะคะ ตัวนี้ตัวนี้สามร้อยห้าสิบแต่รุ่นนี้ลดหลั่นมาเพียงสองร้อยเก้าสิบเนาะท่านสนใจแล้วข้อสำคัญเรามีทุกทุกสีนะคะนี่ค่ะ เสื้อยืดที่วรดาใส่ทุกๆวันนะคะ ปกติเสื้อยืดตัวนี้นะคะ เราจะขายอยู่ อ่าร้อยเจ็ดเก้าหรือร้อยเก้าเก้าแต่เราขายหน้าไลฟ์เราเพียงร้อยห้าสิบกำไรน้อยนิดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการทักมาเลย วรดายินยินดีนำส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ในราคาพิเศษตัวละร้อยห้าสิบสวยรับรอง ผ้าของวรดาสวยค่ะเป็นผ้าแคตตอนอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ M เนาะในชุดข้างบนนี้คือเบอร์ M ทั้งหมดนะคะ ข้างล่างจะเป็นเบอร์ L เอ็กซ์ แอล ท่านต้องการเบอร์ไหนทักมาวรดายินดีที่จะนำส่งให้ท่านนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จริงๆอ่ะงานปักตัวละสองร้อยนะคะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบแต่วรดาลดหลั่นเห็นไหมคะมีหน้าป้ายให้เลยเพียงร้อยแปดสิบเท่านั้นคือตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงมาเป็นนี้นะคะ เป็นพวกผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายตัวนี้วรดาขายหน้าร้านร้อยเจ็ดเก้านะคะ แต่วรดาขายหน้าร้านร้อยหกสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ขายชิวๆร้อยหกสิบบาทนะคะ แม้แต่ชุดนี้ก็มีโปรไปเลยพันห้านะคะ อันนี้อกสี่สิบสองบอกเลยนะคะ สวยงามเป็นผ้าครามย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ สวยค่ะ ค่ะมีหลายแบบนะคะ แล้วก็มากระเป๋าเนาะเรามีกระเป๋าตุ๊กตาเห็นไหมคะนี่ เราจัดโปรหน้าไลน์ร้อยสามสิบสองใบสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้อันนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราจัดโปรร้อยห้าสิบปกติ แล้วตัวนี้มันร้อยเก้าเก้านะคะ ก็เป็นกระเป๋าอันนี้นะคะวรดาก็จัดโปรมีเยอะอยู่นะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะแม้แต่อันนี้ก็มีนะคะนี่ค่ะตุ้งติ้งตุ้งติ้งสร้อยคอสวยใส่ใส่สร้อยคอได้มีแต่ได้กับได้ได้กำไรทุกอย่างนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจสินค้าชิ้นไหนอะไรให้ทักทายกันเข้ามานะคะ ในคลิปนี้วรดาก็มีสินค้าดีๆ อย่างกระเป๋านี้ก็มีให้นะคะวรดาจัดโปรนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบจัดโปรนะคะ จัดโปรให้ท่านเลย ท่านใดสนใจอะไรทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของวรดา สวยตลอดมีตลอดนะคะ ถึงร้านจะไม่ใหญ่ไม่โต แต่เรามีสินค้ารับประกันได้นะคะ ว่าสินค้าของเราไม่มีตกค้างนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าเราไม่ตกค้างทุกชิ้นทุกอันนะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตากราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ